ทุกท่านครับสำหรับวันนี้มาร่วมงานบุญนะครับ ที่วัดทุ่งเศรษฐีอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ครับ นี่คือเจดีย์วัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เวลาค่ำคืนนะครับ สวยงามมากนะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่นะ มาร่วมงานบุญนะครับ เอาบุญด้วยกันนะครับ บุญกฐินนะครับ
ตายไปก็ยังอยู่เสาโบสถ์อยู่หน้าเด้
นี่ครับนี่โบสถ์นะครับกำลังก่อสร้างนะครับ
เสาหน้าได้สองต้นน่ะ
นี่ก็
นี่ เสาหน้าออกเลยนี่ตาตุ้นขึ้นเองเลยได้ เออ ตาตุ้นขึ้นเองเลยได้ไม่เป็นธรรมดาเลยเนี่ย
ครับเจดีย์วัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เวลาค่ำคืนสวยงามมากนะครับ
ว้า
เอาฤกษ์เอาชัยนะครับวันนี้ ครับ มาเที่ยวชมได้นะครับ